ปิดตำนานมังกรตาเดียวมึงตายตายไปซะมึงกูจะปิดตำนานมังกรตาเดียว สวัสดีกันด้วยนะครับอยู่ผม UNDERSCORE วันนี้ในเกม Samurai Warriors 2 นะครับผมวันนี้เราจะมาเล่น Keiji Maeda ต่อจากตอนที่แล้วกันเลยนะครับผมศึกที่แล้วเราเล่น Pirate Hunt นะครับผมศึกนี้จะเป็น Battle of Hasedo ครับผมเป็นไงไปดูกันเลย เราก็มาเข้าสู่ cutscene มันอย่างที่เคยกันนะครับผม
My friends,
สายของข้า
Mitsunari,
มิซึนาริยูกิมุระ
Yukimura,
ข้าเป็นฝ่ายชนะ
I am winning. You must also win.
เจ้าก็ต้องชนะเหมือนกัน นะ
We three shall build
เราสามคนจะสร้างยุคสมัยแห่งความสงบและก็ยุติธรรมข้าขอรายงานครับท่านมิซึนาริพ่ายแพ้ครับนายท่านถูกโจมตีที่เซกิการะ
Mitsunari!
อะไรกันมิซึนาริที่ไหน พวกเราไม่ทราบที่อยู่เลยครับ
Kanetsugu.
คาเนสุกุ
I know.
ข้ารู้
There is still work for me to do.
ยังมีงาน ที่ต้องทำ
The king of the dogs is drawing near, lured by the smell of death.
ราชาของหมา กำลังใกล้เข้า มาถูกล่อลวงด้วยกลิ่นแห่ง ความตาย
I must do what I can to protect
ข้าต้องทำในสิ่งที่ข้าปกป้องคนของตัวเองได้
It looks like
ดูเหมือนว่า
counting on you.
ข้าต้องพึ่งพาเจ้านะแน่นอน
Of course.
มาครับผมแล้วก็มาอยู่ที่หน้าเลือกอาวุธกันนะครับผมเราไม่เลือกเหมือนเดิมนะครับผมแล้วก็ไปเข้าเกมกันเลยดีกว่ามาครับผมตอนนี้เราก็มาเข้าสู่หน้าเกมกันแล้วครับผมมาไอโยเชียกิมึงตายไอเชี่ยตายไปเถอะไอสัตว์นี่ตายตายไปตายตาย ตาย วันนี้นะครับผมก็อยากจะบอกว่าผมก็มา cast Samurai Warriors นะ ใครจะบอกว่าจะมีเกมไม่รู้ว่าท่านผู้ชมอยากจะดูเกมอื่นๆไหมนะครับผมก็จะเล่น2เกมนี้ไปก่อนละกันครับผมก็ค่อยๆเล่นไปนะเฮ้ยตาย คือเราต้องวิ่งขึ้นไปข้างบนใช่ไหมเนี่ยคือโคตรโล่งเลยนะไม่มีศัตรูเลยเราก็ต้องวิ่งขึ้นไปแล้วนะ ไปเราต้องวิ่งขึ้นไปแล้วก็ศัตรูมาดีกว่านะพูดถึงเจอเลยไอสัตว์มา2คนใช่ไหมจัดให้อูจิเอะตายตายตายซะมึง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 ตายซะ มึง มีทั้ง3คนเลยนะ ตายไปซะมึง ตายไปซะมึงไอสัตว์ตายไปซะมึงไอเชี่ยตายไปที่ ตายไปสิ ตายไปสิตายต้องตายแล้วล่ะตาย ตายไป มาได้เวลาตายมึงแล้วมามิตสึยาสุตายมิตสึยาสุใช่ไหมตายมิตสึยาสุไอสัตว์ไม่หวั่นเกรงนะ ไม่ได้หวั่นเกรงเท่าไหร่ไม่ได้หวั่นเกรงเท่าไหร่ ไม่ได้หวั่นเกรงเท่าไหร่นะผมแล้วก็จะขี่ม้าขึ้นไปหา target บนต่อเลยนะเราก็ไปต่อกันยาวๆเลยไอสัตว์ขวางจังเลยวะพวกทหารชั่วขวางจังเลยขวางจังเลยขวางจังขวางจัง ขวางดีแท้ขวางดีแท้ ตายไอ้มินบุใช่ไหม ตายซะมึงเอ้ยทำไมพวกนี้ไม่คุ้นชื่อเลยวะ ตายมินบุตายไปซะมึงตาย ตายไปสิตายไปสิตายไอสัตว์ พวกเองทำให้เจ้านั้นเฮ้ยไม่ใช่สิเจ้าอะ เจ้ารู้ไหมว่าเพื่อนข้าแพ้ในศึกสงครามนะรู้ไหม มิตสึนาริอิชิดะเขาเป็นผู้พ่ายแพ้ในศึกเซกิกาฮาระนะครับผม ฟันแม่งฟันฟันรอศัตรูมานะจังหวะนี้ฟัน ตายไอสัตว์ตายตายไอสัตว์ตายแล้วก็ฟันลูกกระจอกรอก่อนนะเราแบบรอคนมานะฟัน ฟันฟันฟันก็รอคนมาไปก่อนละกัน ศัตรูมาไอสัตว์ตลบหลังกูด้วยได้อย่างนี้ได้เสมอนะได้เสมอนะไอสัตว์ตายตายซะมึงไอสัตว์ สุเนรากะใช่ไหมตายไอเหี้ยทหารกระจอกตายเถอะตายซะเถอะมึงตาย ไอเหี้ยตายไปเถอะ ข้าจะพาคาเนสุกุหลบหนีตาย ข้าจะพาคาเนสุกุหลบหนีให้ได้ ข้าสัญญาว่าข้าจะใช้ชีวิตของข้าในการป้องกันเพื่อนของข้า อาฮ่าอีกคนหนึ่งอยู่ไหนเอ่ยมาเหมือนเจออีกคนหนึ่งนะอีก2คนสิอีก2 officer มาโกโตะใช่ไหมโกโตะใช่ไหมตายตายสิ เราก็ต้องข้ามไปเรื่อยๆนะผมเพราะว่าเราใจเพื่อนสบายที่สุดฟัน ไอสัตว์ตายตาย อาจจะมีแต่ moveset เดิมๆก็อาจจะน่าเบื่อนิดนึงนะเพราะว่าท่านี้มันแรงไงสำหรับผมฟัน โอ้ยบวชสวิงอะไรเนี่ยไอเหี้ยพ่อมึง ตาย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  ตายไป รู้สึกว่าเราต้องไปฆ่าศัตรูที่โผล่มาเรื่อยๆใช่ไหมได้เลยนะยาชิโร่ใช่ไหมไอยาชิโร่ไอสัตว์เล่นลิ้นกับกูนะได้เลยเล่นลิ้นใช่ไหมเล่นลิ้นใช่ไหมตายคู่ไปซะตายแพ็คคู่ไปสิ ตายแพ็คคู่ไปสิเอาอยู่ไหนวะอยู่ไหนวะเนี่ยไอสัตว์อย่าเพิ่งวิ่งไปนะเว้ยรอข้าก่อนสิ อย่าเพิ่งวิ่งขึ้นไปนะอย่าเพิ่งวิ่งขึ้นไปนะ อยู่ไหนอยู่ไหนเอ่ยอยู่ไหนอยู่ไหนอยู่ไหนเอ่ยอยู่ไหนวะ เฮ้ยมันอยู่ไหนวะอ๋อเห็นแล้วเห็นแล้วอยู่นี่นี่เองเห็นละอยู่ไหนเนี่ย อยู่นี่เห็นละเห็นจริงละอุ้ยพ่อมึงใช้ทำไมตายใส่กูไอ้สัตว์ มึงมูซูใส่ใคร ไอ้ทหารกระจอก มูซูใส่ใครวะ เจ้ามูซูใส่ใครกันมูซูใส่ใครมูซูใส่ใครมูซูใส่ใคร เจ้ามูซูใส่ใคร มูซูใส่ใครเราอยู่ศัตรูได้แล้วนะตอนเนี้ย ห้องทหารอย่างเยอะเลยอ่ะจริงๆโคตรเยอะน่าจะอีก 3-4 คนเลยแหละแต่ไม่เป็นไรเราจะไล่ฟันให้หมดนะเพื่อคาเนสกุเพื่อนรักของเราเพื่อคาเนสุกุเพื่อนรัก ข้าสามารถไว้ลายได้ข้าจะถ่วงเวลาแบบเตียวหุยเอง ไป ข้าจะไว้ลายเพื่อการต่อสู้ครั้งนี้ตายไปซะไอ้ทหารชั่วตายไป ตายไปพวกทหารชั่วข้าทำเพื่อแผ่นดินของข้าข้าทำเพื่อญี่ปุ่นไงล่ะฮ่าฮ่าฮ่าตายไปสิไอ้พวกทหารไม่ได้ความตายตายไปอีกสิอ่าฮ่าตายเข้าไปตายเข้าไปตายไป เราช่วยเพื่อนได้แล้วนะฮะสำหรับทางคานิสุกุเพื่อนรักแล้วครับผม เรามีหน้าที่แค่ฟันอย่างเดียวตอนเนี้ย ฟันไป ไอสัตว์ มีอีกแล้วเหรอโคตรเยอะมาอูจิเอะอีกแล้วใช่ไหมอูจิเอะแล้วใช่ไหม เรายังไงเราก็ต้องช่วยเพื่อนแหละเพราะว่าถ้าไม่ช่วยก็ไม่ได้อะนะเพราะว่าเราต้องพาเพื่อนหนี ข้าต้องพาเพื่อนหนีให้จงได้ฟันฟันไอสัตว์ฟัน ฟันตายตายเออฮือเออฮือเจ็บคอแล้วนะเนี่ยไอ้เหี้ยเจ็บคอเพราะเสียงชาวล็อกเนี่ยแหละไม่ใช่อะไรหรอก เออตายผมอินจัดไงพอดีผม อินจัดพอดีผมอินจัดนะอยู่ไหนเอ่ยอีกสองคนใช่ไหม อีกสองคนมา มินบุไอ้มินบุผมเหมือนจะฆ่าไปแล้วนะมินบุไอ้มินบุตายมินบุไอ้สัตว์ตาย โอ้ ตายยากตายเย็นเหลือเกินมึงเนี่ยตาย ตายไปสิตายยากตายเย็นนะมึงเนี่ยไอ้สัตว์ ตายยากตายเย็นนะมึงเนี่ย ตายยากตายเย็นนะมึงเนี่ยตายยากตายเย็นนะไอ้สัตว์นี่ตายยากตายเย็นฟัน ตาย ตายเอออีกคนนึงใครเนี่ยอ๋อโมกามิ มาโยชิอากิตายโยชิอากิตายไปซะโยชิอากิ ตายตาย ตาย มากูพูดคำว่าตายไป10 รอบแล้วกูจำได้เลยกูนับครั้งไม่ถ้วน แต่มึงก็ต้องตายตามที่ว่าตายไป ไอ้พวกเลวไอ้พวกเลวไอ้พวกเลว ไอ้พวกเลวตายซะพวกเลวไอ้พวก อุ้ยโดนอะไรวะน่ะโดนระเบิดใช่ไหมเนี่ยไอ้พวกเลวตายไปซะ ไอ้พวกเลว ต้านก่อน ต้านไอ้พวกเลว ไป ต้องแบบนี้สิท่านผู้ชม มาไอสัตว์ดาเตะดาเตะอยู่ไหนเอื้อดาเตะมึงตายมึงเจอกูแน่ดาเตะไอสัตว์ กูแหละจะตายก่อนมึง ดาเตะ
Are you stupid enough to fight against me?
เจ้าโง่หรือ เปล่าที่คิดจะมาต่อกรกับข้า ได้ดาเตะมึงเจอกูแน่ดาเตะ มึงเจอกูแน่ดาเตะดาเตะอยู่ไหนดาเตะมา
Anyone other
ดาเตะมึงตาย ดาเตะไอสัตว์ดาเตะดาเตะ ดาเตะได้เล่นกูแน่ดาเตะ มึงจะเหลือแต่ชื่อก็วันนี้แหละดาเตะ มึงจะเหลือแต่ชื่อก็วันนี้แหละ มึงจะเหลือแต่ชื่อก็วันนี้แหละดาเตะ
Nothing less.
ตายไปซะมึงตายดาเตะมึงตายไอสัตว์ ปิดตำนานมังกรตาเดียวมึงตาย ตายไปซะมึงกูจะปิดตำนานมังกรตาเดียวตายไปซะตาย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  ตาย วันนี้จะปิดตำนานมังกรตาเดียวตายไปซะดาเตะมาซามูเนะเจ้าสิ้นชื่อแค่วันนี้แหละไป ตายสักที
All right, so you got lucky.
ไม่เป็นไรเจ้าโชคดีไปนะ
So what?
แล้วยังไงต่อวะ รู้สึกว่าด่านน่าจะจบแล้วนะผมว่านะน่าจะด่านจบแล้วล่ะ ด่านก็จบอย่างที่ว่าจริงเลยด่านนี้อาจจะสั้นไปหน่อยนะครับผมก็ขออภัยด้วยนะครับเป็นด่านที่ค่อนข้างสั้นเลยทีเดียวค่อนข้างสั้นนะผมพูดไม่ค่อยชัดแล้วเริ่มเบลอแล้วพูดเยอะไปหน่อยในเกมนะครับผม ก็ถ้าผู้ชมชอบคลิปนี้เปล่าชอบก็ลืมกดไลค์กดแชร์กด Subscribe ก็ได้นะครับผมก็ขอจบคลิปเพียงเท่านี้สวัสดีครับผม